สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะผมจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญสิบบาทนะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับนะครับหากเป็นของแท้นั้นจะมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะรบกวนเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับโปรดรับข้อมูลให้ชัดเจนนะครับว่าเป็นของแท้ของปลอมนั้นเข้าดูกันอย่างไรนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะครับขอตอบคำถามเพื่อนๆนิดนึงนะฮะที่ผมเคยประกาศรับซื้อนะครับที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับซึ่งเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้าหลายคนส่งเหรียญนะครับตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า เข้ามาจำนวนมากครับแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่เรารับซื้อนั้นครับเพื่อนๆครับไม่ใช่เหรียญนะฮะที่เป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญที่เรารับซื้อนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือนะครับด้านหลังก็คือตราแผ่นดินนะครับแต่พอเพื่อนๆหมุนเหรียญกลับมา จะมีตราแผ่นดินอีกรอบหนึ่งครับก็คือมีก้อยๆสองด้านนั่นเองนะครับซึ่งแบบนี้นะฮะที่เรารับซื้อกับเพื่อนๆนะครับในราคา สองพัน บาทขึ้นไปนะฮะขึ้นอยู่กับสภาพเนี่ยฮะที่เป็นนะฮะตราแผ่นดินแบบนี้มีสองด้านด้วยกันนะครับนั่นคือข้อมูลนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าที่เรารับซื้อเนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีนะฮะเนื้อนะครับที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยฮะทะลุออกมานะครับเรียกว่าการตัดผิดของบล็อกนะฮะนะฮะทำให้เนื้อที่เป็นน้ำตาลนั้นเข้ามาในเหรียญนะครับไม่ได้มีเหรียญเดียวนะครับเหรียญของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะนี่ฮะที่เรารับซื้อเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะให้เพื่อนๆดูฮะ เห็นไหมครับจะมีสีน้ำตาลนะฮะที่ติดอยู่ในเหรียญนะครับไม่ใช่ติดแค่ขอบนะครับวิ่งเข้ามาในวงในของเหรียญแบบนี้นะครับถึงจะมีราคารับซื้อนั่นเองครับวันนี้เรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้กันนะครับหากแท้อาจจะมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทข้อมูลเป็นแบบไหนมาฟังกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Siam Channel ด้วยละกันนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญที่นะครับเพื่อนๆนั้นนะฮะส่งเข้ามาจำนวนมากนั่นเองครับเพื่อนๆครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญสิบบาททั่วไปนั้นมีลักษณะแบบไหนนะครับแน่นอนครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าครับจะมีข้อความนะครับด้านหน้านั้นนะฮะฝั่งซ้ายเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับด้านหลังเป็นแบบไหนมาดูกันครับในส่วนของเหรียญปกติครับ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นจะเป็นวัดอรุณนะครับจะมีคำว่าประเทศไทยอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นนะครับจะมีพศบอกนะครับด้านล่างบอกราคานะฮะตรงนะฮะด้านบนของอ่า วัดอรุณนั้นนะฮะสี่จุดนั้นเป็นอักษรเบลครับนี่คือเหรียญสิบบาททั่วไปนะครับที่เราพบเจอครับแต่เพื่อนๆครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญที่หลายคนนะครับนะฮะนักสะสมมือใหม่นั้นนะครับต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจเหลือเกินดีใจกันมากเลยนะครับและส่งเข้ามาที่ Siam Channel นั้นจำนวนมากครับเพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้าสิครับ ด้านหน้านั้นนะฮะที่มีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านั้นปรากฏว่านะครับด้านหน้านั้นนะฮะจะมีพศครับคือเหรียญนี้ผมยกตัวอย่างนะครับคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับและมีด้านบนนั้นเขียนคำว่าสิบบาทเห็นไหมครับด้านล่างนั้นเขียนคำว่าประเทศไทยอักษรเบลอยู่ด้านล่างครับ เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับว่าเหรียญนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วมาดูด้านหลังอีกนิดนึงฮะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูสิครับ นะครับด้านหลังนั้นมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและมีคำว่ารัชกาลที่เก้าแต่ข้างหลังนั้นเป็นวัดอรุณครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเหรียญนี้นะฮะเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์อย่างแน่นอนนะครับต้องมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ Siam Channel จะมาให้คำตอบนะครับมาดูคลิปนี้กันก่อนครับ นี่คือเหรียญที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับสังเกตดูสิครับมีขอบเฟืองอย่างดีเลยนะครับไม่มีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นครับ นะฮะดูสวยงามครับนะฮะด้านหน้านะฮะจะเป็นเหมือนอยู่ด้านหลังนะครับคือมีคำว่านะครับพศบอกนะครับแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยมีราคาบอกเหมือนนะฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นอยู่ด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นวัดอรุณเหมือนอยู่ด้านหน้าครับเหรียญนี้นะฮะน่าสนใจมากครับแต่วันนี้ครับ Siam Channel จะมาให้ข้อมูลของเพื่อนๆนะฮะในเชิงลึกนะครับโดยเฉพาะนักสะสมดูให้ดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันนะครับดูให้ดีนะครับสังเกตให้ดีนะครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนะฮะที่เราพบเจอนะครับในปัจจุบันก็คือด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้ามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าแต่เหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับคือเหรียญนี้นะครับหากเป็นของแท้นั้นอาจจะมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทหากเป็นสภาพสวยๆแบบนี้นะครับแต่ลองมาฟังข้อมูลตามการวิเคราะห์ของ Siam Channel ครับด้านหน้าของเหรียญนี้นะครับจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างคือมีพศครับอยู่ด้านหน้าคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับมีอักษรเบลนะฮะแล้วก็มีในส่วนของคำว่าประเทศไทยหนึ่งบาทอ่าสิบบาทบอกราคาอยู่ด้านหน้าเหมือนกับว่านะครับด้านหน้านั้นเป็นด้านก้อยนั่นเองครับนี่สังเกตดูนี่คือเหรียญปกตินะครับเพื่อนๆนี่คือเหรียญที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับเหรียญนี้ขอบเฟืองมีไหมนะครับมาดูกันครับขอบเฟืองนั้นมีเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะสังเกตดูสิครับมีขอบเฟืองเหมือนกันไม่มีการผ่าตัดเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะฮะในส่วนของเหรียญนี้นะครับแต่ว่าด้านหลังเป็นแบบไหนครับเพื่อนๆมาดูกัน นี่คือด้านหลังที่เราพูดถึงนะครับเหรียญปกติทั่วไปนั้นเพื่อนๆที่พบเจอก็คือนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยถูกไหมครับ จะมีแบบนี้นะครับที่อยู่นะครับด้านหลังขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ภาพเบอร์นิดหนึ่งก็คือนะครับจะมีคำว่านะครับประเทศไทยนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมีอักษรเบลนะฮะมีพศแล้วก็ด้านล่างบอกราคานี่คือเหรียญปกติที่เราพบเจอครับเพื่อนๆครับที่เป็นปกตินะครับแต่เหรียญนี้เพื่อนๆสังเกตดูสิครับ คือจะมีคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับอยู่ตรงกลางนั้นเป็นวัดอรุณเหมือนกัน แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนนะครับที่ส่งเข้ามาที่ Siam Channel นั้นจำนวนมากจนเรานะฮะซื้อเหรียญแบบนี้มาเพื่อที่จะบอกกับเพื่อนๆนะครับหลายคนส่งข้อมูลเข้ามาเราบอกไม่รับซื้อนะครับบอกว่าเป็นเหรียญชำรุดหรือเหรียญปลอมแปลงนั้นเพื่อนๆก็บอกว่าคุณหาได้หรือเปล่าวันนี้ Siam Channel เอาของมาให้ท่านดูด้วยนะครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจมาดูข้อมูลเชิงลึกที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับดูให้ดีนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเอาเหรียญปกติออกนะครับมาดูเหรียญนี้เลยนะครับในส่วนของเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงครับหากเพื่อนๆดูด้วยตาเปล่านั้นเพื่อนๆต้องตกใจ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักสะสมมือใหม่ที่ไม่มีความรู้นั้นต้องบอกว่าดีใจมากๆที่เจอเหรียญแบบนี้เชื่อว่าเป็นเหรียญที่แปลกที่สุดหากเป็นของแท้จะมีราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับแต่เพื่อนๆครับมาดูจุดที่ Siam Channel นะครับจะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับอันดับแรกนั้นนะฮะสังเกตดูที่ขอบครับขออนุญาตนะครับ ขอบตรงนี้นะฮะขอบตรงนี้นะฮะ ขอบที่เป็นนะครับระหว่างนะฮะเนื้อนิกเกิลนี่นะฮะกับเนื้อทองเหลืองนี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดี จะมีรอยแตกครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมครับ จะมีรอยแตกเห็นไหมครับแล้วเวลาเอียงแบบนี้เพื่อนๆสังเกตดูสิครับ เนื้อของเหรียญที่เป็นนะฮะทองเหลืองกับนิกเกิลนั้นไม่เสมอกัน นะครับแต่เหรียญปกติเป็นอย่างไรครับเพื่อนๆมาดูกันครับ เหรียญปกตินะครับนี่คือเหรียญปกติเห็นไหมครับ จะเสมอกันนะฮะนี่คือเหรียญของแท้ที่เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์แต่เหรียญนี้นั้นเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะไม่เสมอกันครับเห็นไหมครับนี่ฮะ จะสูงต่างกันกับเนื้อนิกเกิลนะฮะที่เป็นสีเงินด้านหลังเป็นแบบไหนเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้นั้นนะฮะจะมีรอยแตก โอเคไหมครับจะมีรอยแตกครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับขออนุญาตนะฮะเอาช้าๆนิดนึงนะฮะ คลิปนี้ความรู้เต็มๆนะฮะเพื่อนๆครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จะมีรอยแตกเห็นไหมครับแยกออกจากกันระหว่าง ทองเหลืองกับเนื้อนิกเกิลครับ นะครับ จะมีรอยแตกแบบนี้เห็นไหมครับและจุดที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับผมวงกลมให้อยู่ เป็นรอยคีมล็อกครับ เห็นไหมครับเป็นรอยงัดนะฮะแล้วเพื่อนๆสังเกตดูเหรียญนี้นะครับ ตรงนี้นั้นเป็นรอยคีมฮะ เห็นไหมครับ มีรอยคีมในการที่มาคาบแบบนี้ฮะมาคาบเหมือนนิ้วผมนะครับคาบและหมุนเหรียญ แล้วเวลาดูข้างๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดู เห็นไหมครับ นี่ฮะดูแบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาดูเหรียญแบบนี้ดูแบบนี้นะฮะ ไม่สนิทครับเห็นไหมครับ จะเป็นดุ้งๆออกมาเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้ชัดเจนมากฮะเห็นไหมครับ นี่ผมต้องบอกว่าเนี่ยครับถ้าเราไม่สังเกต เพื่อนๆไปซื้อเหรียญนี้มาในราคาที่แพงนั้นบอกไว้เลยว่าท่านโดนหลอกนะครับเห็นไหมครับ เนื้อจะไม่เสมอกันนะฮะของเหรียญนี้ นี่คือเหรียญที่ผมต้องบอกว่าปลอมแปลงมา ก็คือถามว่าเพื่อนๆหลายคนเข้าใจว่านะครับเหรียญที่เป็นสีทองเหลืองเนี่ยไม่สามารถเอาออกมาได้ผมยืนยันเอาออกมาได้ครับ นะฮะบางคนนั้นก็จะไปเจอเหรียญเฉพาะเหรียญทองเหลืองที่อยู่ด้านในอย่างเดียวเชื่อได้ไหมครับแล้วเพื่อนๆตกใจว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นทองคำหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพราะว่าไม่มีทั้งตัวหนังสือไม่มีทั้งพศบอกทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีแต่เหรียญสีเหลืองแบบนี้สีสีทองเหลืองแบบนี้นั่นคือหลุดออกมาจาก เหรียญสิบบาทรุ่นนี้แหละครับนะครับจึงอยากจะบอกถึงเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับเจอเหรียญแบบนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเป็นของแท้นะครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะที่เป็นแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งด่วนว่าเป็นของแท้นะครับเพื่อนๆครับดูสังเกตให้ดีก่อนนะครับถ้าของแท้เหรียญแบบนี้นั้นจะมีราคาแพงมากๆเห็นไหมครับยังมีรอยครีมอยู่เลยเห็นไหมฮะรอยหมุนอยู่เลย นี่คือเหรียญที่มีการปลอมแปลงกันเกิดขึ้นเหรียญแท้นั้นจะดูสวยงามแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับจะดูเนียนและดูแปลกตาถ้าท่านจะเก็บเหรียญแบบนั้นผมแนะนำให้เก็บแบบนี้ยังดีกว่านะครับเห็นไหมครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองวิ่งออกมาและเก็บสวยๆแบบนี้ยังจะดีกว่านะครับเพื่อนๆครับเหรียญแบบนี้นั้นนะครับถ้าเป็นของแท้จะมีราคาแพงมากๆนะครับแต่เหรียญนี้นั้นนะครับขอยืนยันว่าเป็นของปลอมแปลงหรือของที่แปลงขึ้นมาใหม่นั่นเองครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับหากใครนะครับมีเหรียญที่น่าสนใจหรือต้องการที่จะให้ Siam Channel นั้นดูให้หรือนะครับต้องการที่จะนะฮะให้ประเมินราคาให้นะครับค่อยขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเพื่อนๆครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับมีด้วยกันสามลายนะครับเรามี คิว อาร์ Code แล้วก็สามลายลายด้านบนนั้นสยามสี่สี่หกหกเราตอบสดกับเพื่อนๆส่วนลายด้านล่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีราคาหรือไม่ใช่สเปคที่เราต้องการก็ต้องกราบขออภัยอาจจะไม่ตอบกลับเนื่องจากเป็น ไลน์แอดตอบกลับอัตโนมัตินั่นเองครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นพลาดในคลิปใหม่ๆความรู้ใหม่ๆจากทางช่อง Siam Channel ขอความกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ